กลับเข้ามาที่บ้านขี้สูตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นผาขี้สูตร มีพี่น้อง ผู้ไทยมา ผู้ไทยมาจากเหยียดโจ เอ็มเท้าเอ้ย
เออ
ผู้ไทยบ้านเลอ
เออ
อยู่บ้านเลอเจียงเดยปีเมอร์อยู่บ้านเลอมานี่
อยู่เจ้า
เอ็นโจเป็นเป็นไทยบ้านเลอ
บ้าน ดาน
บันบันดาล
เออดานสิงสร้าง
เออเป็นเป็นผู้ไทยบอกหรือเป็นผู้เลอ
เออไทย
ผู้ไทยทั้งนั้น ผู้ไทยซ้ำเดียวนี่ดอก อันนี้ผู้ไต้นะอันนั้นผู้ไทย
เออ
เออครับ เอออันนี้เป็นผู้ไทยบอก
เออไทย
เออผู้ไทยอ่ะผู้ไทยซ้ำเดียวเนาะเอาขันเนอเจียงดีปีเมอร์เนอ
เออ
เอาจึน
โอเคแม่เนอ
เอออยู่ไทยลานนู้น คนผู้ไทยไทยลาน
ไทยล้านไทยล้าน
แม่นแม่น
เออไทยล้าน เอ็นหนองแล้วมาหนังนี่ค่อยมาหนังนี่
เออมาสามไทยไทยสร้าง
เออ
มาเฮิงเฮิงเป็นป้าความไทยสร้างเสียมุม
เออไทยล้านมาขอ
หลานนี่เราดูก้า อินเจ้าเล็บไทย
ผู้ไทยเนาะ
ไทยวาด
ไทยวาด เฮ้ยไปกระเด้อมือนี้ไปไปอินกระเด้อ
ไปอินเผากาถึงแว่ไหม
เออเชียงแหวเชียงแหวไปไปดักอ่ะ ดัก
สิบสองก่อ
สิบสอง สิบสองไกโซ อืม เจียงดีปีเมอร์เขาคันเนอร์
มาว่า
มาละ
เออมาเนาะ
ไทยเมืองวาดมาสามเนอร์วันนี้เนอ
ไทยเมืองวาดนี่เนี่ย
เออหลานนี่กันไทยเมืองวาดเฮ้ยเออ
ด่าจะไม่ใช่ด่าสุดที่เลยว่ะ
เออ อยู่ติดสุดที่
นี่แต่ไทยลานไทยลาน
เออ
ไทยลาน
เออหลานมานั่งเดาะยืนเอาจะดี
โอ้โหความใต้เฮาจ้อง
ไหนมานั่งนี่
เออว่าว่าความความเมืองวาดก็หู
เอออันนี้ความไต้อันนี้ว่าความไทยเนาะ
ไทยของไทย
บ่ซ้ำเดียวบ่แปะเดียว
บ่แปะเดียวเดียว
ความไทยไทยไทยวาดว่าความไทย
ความไทย
ไทยสร้างว่าความไต้
ความไต้
เออ อันอยู่อยู่เมืองวาดนี่ ผู้ไทยเฮาก็หลายบอก
ไทยหลายได้หลายได้
บอก
หลายได้เมืองวาดไทยครับ
ผู้ไทยเฮาเม็ดอ่ะ
ไทยเม็ด
อ๋อผู้ไทยทั้งเลิศก็บอก
ว่าอันนี้ว่าจะเช้ามันเป็นว่าลูกไทยล้านมาแล้ว
เขาnguồn gốc ở Thái เมืองไทยมาได้
อ๋อ
แต่เจอเถาปูไปปูมาเนี่ย
อ๋อ
Nguồn gốc ở ไทยlà đúng đó lúc ở Thái เมืองไทยเขามาđấy.
อืม
กับเมืองไทยมัน
ไทยเมืองเมืองไทย เมืองไทยปู ลูกไทยล้านมาได้
เขาบอกตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดนะครับ มาจากเมืองไทยนะครับ เมืองวาดนี่อยู่อยู่จำกันครับเมืองวะเมืองสางปะบ่แปะกันเนาะ
บุคคลมีความสำเบ้านะ
อืม
กินเขากินข้าวเหนียวน้ำเดียวกันเนาะ
เออก็กินไทยไทยคือเดียวมันฮะป้าบ่คือเดียว
แล้วเราความเว้าน่ะมัน
เออคำเว้าเป็นหลายความเออ
เว้าน้อยหนัง
กินข้าวกินข้าวเหนียวแต่
กินข้าวเหนียวคือเดียว
Sao sao mà bay bay thế nào là bay thế nào là
เออ
từ chỉ có ấy thôi, sao còn đang hết
ไปว่าไปไปไปตั้งเลอตั้งนี่ว่าไปไป
ทางนี้
เออไปตั้งเลอ
เรียกสารวัตรแรก แรก
เออ
แรกแรก
มาเลิงนี่มามามาหลายเตือแม่นปะมาเลิงเลิงเออมาเลิงเลิงแม่นแม่น
มาเลิกแล้วมาหลาย
แม่น
เฮาlàมาหลายเทื่อchứ nó
มาหลายเตอร์อยู่เลิงเลิงมาหลายเตอร์
là sao chẳngว่า กินเจ้าเฮาlàว่ามาหลายเทื่อแล้ว
มันงัวมีอ่ะ
งัวมีเออมัน
มันงัวบัดลุงเจือนะโอ้ก็แขวนกันเนี่ยลุงเจือเออลุงเสือเออลุงเสือตั้งนี้ว่าบ่ลุงเจือห่อเรื่องเห็นป่ะเออห่อเรื่องเออ
โอ้แค้นปีให้มัน
เออเป่าไดเม็ด
ครับคนgiỏi đấy
เออครับก็ดี
ไปดอมแล้วแน่
เมืองแจ้ง
โอ้ เมืองแจ้ง
เฮาlàเมืองแซงเกินสาวlàเมืองแจ้ง
เออเมืองแจ้ง
ไทยเฮา
ความเบ้าบ่แปลกันเนาะ
อันหน่อยนึงอันตัวชอบอจอ
ได้ได้
เสือว่าเจือเออ
cái cái cái
ฉันกับว่าสันอ่าก็
cái chữ cái đấy nó bộ cáiกันเนาะ
ไม่ครับแก้วก็เจนเนาะแก้วน่ะ Hưng Yên thì L hay là L sao N.
แก้วสวย L thì ta phải N.
เออก็คือเดียวอเลออเลอ
เพราะว่าอันเดียวกันนะ ความเบ้ามันบ่แปลกัน
เออ
แรก mình là đẹp
แรก
แรก
Có khi đi được rồi có nhỉ của ông nữa.
Ông ông đâu?
Ông lên nhà.
Hỏi ông xem.
Ờ. Đến giờ tốt rồi quá.
Giờ nào ông đi thì đi.
อันเอ็มป้านี่ชื่อสั่งอ่ะ ซื่อเต็นสั่ง
Sự thích.
Thích Lư Lư Thị Thích.
ลือทิทิกอ๋อ ลือทิทิก
ครับเมื่อสักครู่นั้นเป็นการทักทายกับพี่น้องไทยวาดนะครับจากบ้านเชียงสางนะครับบ้านเชียงสางนั้นห่างจากเมืองวาดไปหรือว่าอำเภอเอียนโจวไปไม่ถึงสิบกิโลเมตรส่วนตัวเมืองวาดเองก็ห่างจากกรุงฮานอยสักประมาณสองร้อยหกสิบกิโลเมตรแล้วก็อยู่ห่างเมืองสางแค่สักสี่สิบกว่ากิโลเมตรไทยวาดนั้นที่น่าสนใจก็คือเขาพูดออกเสียงเป็นทอทหารนะครับเหมือนคนไทยในประเทศไทยเรานะครับไม่ออกเสียงต่อเต่าเหมือนคนทั่วไปทางนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเจอสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่หลายๆท่านก็มักจะบอกว่าไทยวาดนั้นอพยพไปจากประเทศไทยนะครับอันนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันเยอะมากนะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับสำหรับวันนี้นั้นผมจะไปกับพี่น้องทางนี้นะครับคือไปเที่ยวกันต่อนะครับแล้วก็เป็นการเชิญชวนจากงานเลี้ยงเมื่อคืนนะที่บ้านคิสูตรนี้นะครับก็วันนี้นั้นจะไปทำขวัญให้กับแม่เฒ่าท่านหนึ่งนะครับที่บ้านเชียงแหวนเดี๋ยวเจอกันนะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จุกเมืองนำเมย สวัสดีครับ